อ่าวันนี้เดี๋ยวทำมะยมเชื่อมกันนะคะ ตรงเนี้ย ตอนนี้แสงไฟมันเป็นแสงไฟตอนช่วงเย็น แต่มืดแล้วมันก็เลยไม่ค่อยชัดเนาะ แต่มะยมที่เก็บมาอันนี้คือเหลืองแล้วนะคะ ไม่ใช่มะยมเขียวนะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะเริ่มขั้นตอนแรกกันก็คือล้างน้ำแล้ว ตรงนี้มีอยู่เจ็ดกิโล เดี๋ยวว่าจะเชื่อมหมดนี่เลย ตอนนี้ที่เราต้องทำก็คือบุให้มันแตกก่อน ให้มันน่วมนะคะ ใส่เกลือนะคะ แล้วซาวให้ทั่วเลย ตรงเนี้ยเราต้องการล้าง ไอ้ ความขมแล้วก็เปรี้ยวออกประมาณหนึ่ง พอซาวให้ทั่วเสร็จปุ๊บก็เดี๋ยวไปล้างได้เลยค่ะ ล้างน้ำออกสักสองสามน้ำ มันจะได้ไม่ขม จากนั้นก็ตามนี้เลยค่ะ น้ำปูนใสที่เราทำไว้ น้ำปูนใสก็คือน้ำปูนกินหมาก ผสมน้ำแล้วก็แกว่ง คนเสร็จปุ๊บแล้วก็ปล่อยให้เขา ตกตะกอน แล้วก็ช้อนน้ำด้านบนมาใช้ก็คืออันนี้เขาเรียกน้ำปูนใส ไว้สำหรับทำขนมแช่เพื่อให้ ผลไม้แข็งกรอบขึ้นนะคะ ภูมิปัญญาไทยเนาะอันนี้ แช่กับ ตามนี้เลยนะคะ สี่สิบห้านาทีเดี๋ยวมาทำกันต่อ ตรงนี้ กระทะนี้นี่คือสิบโลนะคะ มะยมสิบโลแล้วก็น้ำตาลหกโลเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครทำน้อยกว่านี้ให้ลดลงตามสัดส่วนนะคะ แล้วก็เติมน้ำเปล่าไปหน่อยหนึ่ง หน่อยเดียวพอเพราะว่า เดี๋ยว น้ำตาลมันจะเอ้ตัวมะยมอ่ะมันจะคายน้ำอีกแต่ว่าที่เราจะต้องเติมน้ำเข้าไปตอนนี้คือให้น้ำตาลเขาละลายไม่อย่างนั้นน้ำตาลเขาจะไหม้ เติมน้ำไปหน่อยหนึ่งแล้วคราวนี้ก็เริ่มคน เอาแค่ถามว่าน้ำใส่แค่ไหนเอาแค่น้ำตาลมันละลายได้หมดอะค่ะ ตรงนี้ไฟเราใช้เป็นไฟอ่อนตลอดการเคี่ยว ใช้เป็นไฟอ่อนนะคะก็คือกลางค่อนไปทางอ่อนนั่นแหละ ใส่น้ำไปแล้วก็คนค่ะคน มะยมใส่น้ำตาลใส่ใส่น้ำไปแล้วก็คนเลย คนให้น้ำตาลมันเริ่มละลาย ตรงเนี้ยเราต้องหมั่นคนเป็นระยะ เดี๋ยวสักพักหนึ่ง มะยม เขาก็จะคายน้ำ มะยมเขาก็จะคายน้ำ ออกมา แล้วก็จะเริ่ม ท่วม แล้วตอนนั้นเราก็คนค่อยๆเคี่ยวไปเรื่อยๆ ใช้เวลาเป็นชั่วโมงค่ะ พอเคี่ยวอยู่ประมาณ สองสาม ชั่วโมง มันถึงจะเข้าเนื้อ แล้วก็เป็นมะยมเชื่อมที่สีสวยฉ่ำ เนี่ย เนี่ย อันนี้คือน้ำตาลละลายละ เห็นปะ ตรงนี้ว่าใช้เป็นเตาถ่านนะคะ มันไม่ได้ใช้เตาแก๊ส เพราะว่าอย่างแรกคือว่าทำเยอะ อีกอย่างคือการใช้เตาถ่านมัน มันจะได้ ขนมเชื่อมที่มันหอมกว่าการที่เราใช้เตาแก๊สอะ อ่ะ สิบห้านาทีผ่านไปนะคะ ตอนนี้น้ำเจิ่งเลย เห็นไหมเอ่ย ก็คือ อ่า มะยมมันมีน้ำค่ะ ที่เราไม่ใส่น้ำเยอะตอนช่วงแรกอ่ะ ก็เพราะว่าเดี๋ยวน้ำมัน มันจะคายน้ำของมาออกมาอยู่แล้ว อืม ก็ตอนนี้ก็คือสิ่งที่เราต้องทำก็คือ เอ่อ เคี่ยวไปเรื่อยๆ แล้วก็มาคนเป็นระยะ รอเขางวดไปเรื่อยๆค่ะ แล้วเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนสีเอง มันจะเปลี่ยนเป็นสีแดง สีแดงเข้มเอง ตามธรรมชาติของเขา ตอนนี้ก็คือหน้าที่เรามีแค่นี้ค่ะ มาคน คนให้ทั่วๆ แล้วก็ ดูไฟก็เป็นไฟกลางค่อนไปทางอ่อน เคี่ยวไฟอ่อนอย่างเงี้ย เคี่ยวไปเรื่อยๆน้ำมันจะงวดนะคะ ตอนนี้ก็ได้ที่แล้ว เดี๋ยวเรามาเอามันขึ้นกัน มะยมเชื่อมนะคะ ตอนขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยมันจะยังไม่ค่อยเงานะ เดี๋ยวให้รอ รอให้มันแห้งก่อน ให้มันคลายร้อนก่อน มันจะเงาขึ้นนะคะ แล้วก็ เอ่อ ถ้า ถ้าผึ่ง ให้มันสะเด็ดเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ย มันจะอร่อยกว่าตอนที่มันขึ้นมาจากกระทะใหม่ๆ